พอมึงคือสีงามแต่ของกูคือสีบ่งามนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เมนูเด็ดเด้อครับ ไก่อบปี๊บเพิ่นนะ นี่แต่เพิ่นว่าครับ <laughs> น้ำซุปถ้วยดำเมิดถึกด้าเท่ละพี่น้อง
มาถ่ายรูปกับกระทง
อะไรครับฉีกกินเลยบ่ครับ ฉีกฉีกฉีกกินครับ ฉีกกันเลย มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไก่ก็มากินนำกันนะครับ
เออ
<laughs>
ดีๆส่งให้กูดินี่ แม่หมาแม่แท้
เออ
บ่แม่น ไปเฮ็ดดีๆมันส่งกูบ่ได้
เอา ดึง
แน่หมา
หนึ่งสองปึ๊บโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวพี่น้องครับตอนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปากให้ลูกกินก่อนครับครับครับสวัสดีครับผม